กู้สิคะพี่ <coughs> คุณนันทิวัฒน์สามารถค่ะ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยโพสต์ Facebook ค่ะ บอกว่าไทยจนขนาดนั้นหรือ มีข่าวว่าไทยเนี่ยจะขอกู้เงินจากธนาคาร ADB ก่อนหน้านี้ไทยยังเป็นประเทศรวย เงินคงคลังมาก แล้วก็เงินสำรองระหว่างประเทศสูง แต่แค่ 2 ปีทำอะไรลงไป ต้องกู้หนี้ยืมสิน รัฐบาลกำลังใช้จ่ายเกินตัว ตีฟองสบู่ สร้างตัวเลข GDP เทียม ความร่ำรวยเทียม ด้วยหนี้สินของประเทศและผู้เสียภาษีทำเพื่ออะไร คุณนันทิวัฒน์ทิ้งท้ายว่าขอให้ข่าวนี้ไม่จริง เพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆ อย่างไรก็ตามข่าวดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคมค่ะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง เปิดเผยกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปพบหารือกับนายมาซาสึกุ อาซาคาวะประธานธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB โดยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้เจรจาอยากที่จะได้ two step loan ให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจ จะได้มีทุนในการกู้เงิน แล้วเอาไปปล่อยกู้ต่อให้ลูกค้ารายย่อยในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำคือกู้เข้ามาแล้วเอาจะไปปล่อยกู้อีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
ทั้งนี้คลังไปดำเนินการส่งคำขอไปเมื่อ 17 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทาง ADB เนี่ยจะให้ในลักษณะสินเชื่อสีเขียวกรีนโลนค่ะ ประมาณ 1,000 ล้านบาท แล้วก็เบื้องต้นเงินกู้ดังกล่าวคาดว่าจะเอามาให้ทางธนาคารธกส.และเอาไปปล่อยต่อในราคาดอกเบี้ยโลน soft loan ค่ะ เพื่อให้แบงก์รัฐแห่งอื่นเนี่ยนำเงินไปปล่อยกู้ต่อให้ลูกค้าที่จะต้องเป็น green loan จะได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการให้เงินกู้
คือจริงๆแล้วการที่รัฐบาลไปกู้เงินสถาบันการเงินต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ADB หรือ IMF หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่
ค่ะ
มันต้องมีความจำเป็นจริงๆเท่านั้น
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับจำได้ไหมช่วงโควิด นะโควิดเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครในโลกนี้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะและมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีรัฐบาลประเทศไหนเนี่ย ตั้งงบประมาณไว้สำหรับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งเช่นเดียวกับรัฐบาลประเทศอื่นในโลกแหละเพราะเราไม่รู้ว่าปีนั้นปีนี้มันจะมีโรคระบาดใหญ่โตซึ่งเป็น โรคระบาดที่100 ปีเนี่ยเขาเรียกการระบาดใหญ่100 ปีของมนุษยชาติจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะ พอเกิดโควิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลต้องดูแลประชาชนทำยังไงต้องซื้อวัคซีน
อ่า อ่า
นะ เงินเนี่ยในแผนงบประมาณมันก็มีไม่พออยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ตั้งเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
2ต้องมาเยียวยาประชาชนเพราะเรามันต้องมีปิดกิจการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ใช่
ช่วยกันไปก่อนต้องไปดูแลพวกเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ สสพรรคเพื่อไทยรวมทั้งพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลอะไรเนี่ย ก็ออกมาลุมด่าครับโอ้ยเนี่ยทำงานไม่เป็นดีแต่กู้
อืมอืม
นะให้คนเนี่ยไปพ่นกำแพงเนี่ยใครขับรถตามถนนจะเห็น
อืม
ดีแต่กู้เก่งแต่กู้
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเหตุผลในความจำเป็นเนี่ยมันจำเป็นต้องกู้
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
กู้แล้วมาดูแลประชาชนไม่กู้จะปล่อยให้ประชาชนตายด้วยโรคระบาดเหรอไม่มีวัคซีน
ใช่
เสียบไปในแขนประชาชนเลยนะ
แล้วมันต้องแบ่งเป็นระยะแก้วิกฤตก่อนไอ้ที่พี่ก้องบอกมาแล้วยังมีระยะกลางก็คือว่าดูซิว่าต้องเก็บกักเงินไว้อีกก้อนหนึ่งเผื่อเห็นไหมล่ะมันระบาดรอบสองมาเนี่ยเห็นไหมรัฐบาลแทบจะไม่มีเงินแจกอยู่แล้วอ่ะมันจึงจำเป็นต้องกู้อะค่ะ
อ่า อืม อืม อ่า ใช่ เราก็ถึงรอดพ้นมาทีนี้
อืม
มาดูสถานการณ์เศรษฐกิจของเรา
ค่ะ
เราใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้วงวดแรก 145,000 ล้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับงวดที่2เนี่ยผู้สูงอายุ
30,000 ล้านโดยประมาณ
30,000 ล้านกว่าๆเอากลมๆว่า
อืม
30,000 ถึง 40,000 อันนี้นะ
อืมอืมอืม
ก็ซัดไปเกือบ 200,000 ล้านแล้ว
ค่ะ
คำถามคือผลที่มันออกมาเนี่ยอยู่ตรงไหนอ่ะ
พายุหมุนทางเศรษฐกิจอยู่ตรงไหน
หมุนไปไหน หมุนไปไหน
อืม
นะเพราะอย่างที่หลายคนบอกแล้วว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาใช้เงินระมัดระวัง
อืม อืม อืม
นะ มันก็พูดง่ายว่าเงินมันจ่ายไปเนี่ยผลที่ได้กลับมาเนี่ยมันก็ได้แหละได้บ้าง
ค่ะ
แต่มันได้ไม่เท่าที่คาดหวังเอาไว้
ค่ะ
นะนี่ก็ประสะท้อนฝีมือในการบริหารเศรษฐกิจเหมือนกันเพราะฉะนั้น ไอ้การที่คุณนันทิวัฒน์สามารถออกมาแสดงความเป็นห่วงเนี่ยมันก็สมควรด้วยเหตุด้วยผลแหละ
อืมอืม
ว่าอ้าวไหนคุยนักคุยหนาว่าเก่งนะแล้วก็ด่าคนที่เขากู้มาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะคุณก็จะเอามากู้จะมากู้อีกนะกู้มาปล่อยกู้เพื่อให้อะไร
ค่ะ
SME ได้ไปหมุนได้ไปอะไรกันต่างๆเหล่านี้
แล้วผ่านธกส คืออันนี้คิดในแง่ไม่ดีเลยนะพี่กอง
อ่า
คือฐานเสียงถูกไหมพวกเกษตรกรต่างๆเอาไปปล่อยกู้ให้กลุ่มพี่น้องเกษตรกร
อ่าอ่า
ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมโอเคบางส่วนก็จำเป็น แต่ทีเนี้ยส่วนหนึ่งเป็นฐานเสียงของคุณหรือเปล่า
อ่า
นี่คือนิสัยที่คุณทักษิณใช้มาตั้งแต่ตัวเองเป็นนายก คือเอาเงินจากภาษีของประชาชน
อืม
เงินงบเนี่ยไปใช้จ่ายผ่านโครงการประชานิยม เราเสียและต้องใช้หนี้
อืม
สุดท้ายพรรคการเมืองก็คือพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณได้คะแนนนิยมไป คนก็เลือกกลับมาอีกว่านี่ไงจัดสรรงบจัดสรรเงินมาให้พวกเราคำว่าพวกเรามีคำว่าพวกอยู่ไงพี่กอง
อ่า อืมอืม
ให้พวกของเราท้ายที่สุดเนี่ย เราทุกคนในประเทศต้องร่วมกันชดใช้กรรมคือชดใช้ดอกเบี้ยที่คุณกู้มา จะเลือกไม่เลือกไม่รู้รู้แต่ว่าคนได้หน้าได้คะแนนเสียงคือพรรคเพื่อไทย
อืม
คนใช้หนี้คือประชาชนคนไทยทุกคน คราวหน้าเลือกเขาอีกไหมอะเลือก คราวหน้าก็เลือกเขามาอีก แล้วก็ต้องเจอประชานิยมแบบนี้วนไปวนไปเรื่อยๆเหมือนที่คุณผู้ชมเราบอกอะค่ะนักการเมืองเป็นยังไงคนเลือกก็เป็นแบบนั้น
อืม คนเลือกเป็นยังไง นักการเมืองก็เป็นอย่างนั้น
พอกันเลย
นะ